สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ หลายคนนะครับเกิดเป็นมนุษย์นะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตนี่ยากเหลือเกินนะชีวิตนี่เจอแต่อุปสรรคปัญหา นะเจอแต่ขวากหนามนะคือเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยทุกข์นะหลายคนได้ยินถึงเรื่องราวของเทพเทวดาสวรรค์ นะว่าสุคติภูมิชั้นนั้นเนี่ยเป็นเลิศอย่างนั้นเลิศอย่างนี้ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสสอนนะบอกเล่าให้ฟังเองนะครับว่าความสุขของมนุษย์เนี่ยนะ ไม่เทียบเท่าหนึ่งในร้อยนะครับในสวรรค์ นั้นเมื่อผู้คนเนี่ยนะเทียบนะความเหนื่อยยากนะความที่โอ้โห นะตื่นเช้ามานะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะเหน็ดเหนื่อยนะยืนเดินนั่งนะทำงานเนี่ยหลังขดหลังแข็ง นะเห็นถึงโอ้โหความเหนื่อยยากในโลกมนุษย์แล้วเนี่ย นะเมื่อนึกถึงโอ้โหสวรรค์นี่คนละเรื่องนะหลายคนบอกอยากไปเกิดในสวรรค์จังเลยนะจะไปยังไง นะแต่ถ้าจะเล่าสู่กันฟังให้เห็นความจริงจริงๆนะครับต้องบอกว่าโลกมนุษย์นี่แสนสั้นมากเลยนะครับ คือมนุษย์เนี่ย คนที่เราเห็นมีอายุเกินร้อยปีเนี่ยน้อยมากเลย นะอายุไขประมาณสักแปดสิบ กว่าปีเนี่ยก็ถือว่าอายุยืนแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นอายุ ของมนุษย์โลกนี่สั้นนะครับประมาณร้อยปีเทียบเทียบกับเทวโลกนะ เขาบอกว่าเทวโลกเนี่ยอายุยืนยาวกว่าโลกมนุษย์เยอะเลยนะอย่าง เอ่อหนึ่งวันนะครับของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยนะประมาณห้าสิบปีของโลกมนุษย์อะนะนี่คือคร่าวๆนะครับยิ่งสวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยหัวอายุยืนยาวนานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่า อายุในมนุษย์เนี่ยน้อยมาก นะแต่ว่ามนุษย์นี่เหนื่อย เหนื่อยจริงฮะนะผมก็ไม่ปฏิเสธนะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตนะจนวัยอีกไม่กี่ปีก็เกษียณ นะก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะชีวิตมนุษย์นี่เหนื่อย แต่ถ้าเราใช้ให้มันคุ้มมันก็คุ้มค่านะ นะตอนนี้ผมก็ดูว่านะตอนนี้ผมห้าสิบกว่าแล้วนะถ้าผมอายุถึงแปดสิบเนี่ยผมมีเวลาอยู่บนโลกมนุษย์นี้ไม่ถึงสามสิบปีละ ผมถึงค่อนข้างหวงแหนเวลามากเลยนะในการทำความดีในโลกมนุษย์นะครับในช่วงประมาณสามสิบปีที่เหลืออยู่เนี่ย นะโดยเฉพาะนะผมรู้ตัวนะว่าตัวผมเนี่ยยังไงต้องเกิดอีกนะมันยังมีอวิชชาอยู่มันยังมีเชื้อแห่งการเกิดอยู่ส่วนใครจะไม่เชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดอันนั้นก็ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะสำหรับท่านที่เชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเพราะสังเกตเห็นจิตใจตัวเองก็ยังมีกิเลสตัณหาอยู่เลยนะก็แสดงว่าถ้าต้องเกิดอีกก็คงไม่อยากจะมาเกิดในกลียุคในมิคสัญญียุคในช่วงปลายพุทธศาสนา มาเราก็ต้องมาสั่งสมบุญกุศลกันนะครับ ซึ่งผมก็บอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะ ว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยให้ได้โชคสามชั้น ก็คือเรามาเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานะ ฟังเรื่องอริยสัจสี่ เรื่องของอริยมรรคแปด ก็ไปประพฤติปฏิบัติกัน ทานศีลสมาธิปัญญาสั่งสมบุญกุศลกัน เป็นเสบียงบุญ แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับ ถ้ารู้ว่าต้องเกิดอีกนะ ก็ไปเกิดในสวรรค์ สวรรค์หกชั้นนี่แหละครับ ก็เลือกเอาตามจริตนิสัย นะครับ ก็ หลีกหนีมาเกิดเป็นมนุษย์ในช่วงกลียุค มิคสัญญียุคนะ ในช่วงปลายพุทธกาล นะครับ เพราะฉะนั้นอายุบนสวรรค์เนี่ยยาวนานกว่าโลกมนุษย์เยอะ และความสุขสบายก็สุขสบายนะ ในสวรรค์นี่นานแสนนานกว่าโลกมนุษย์เยอะ เขาบอกว่าสวรรค์บางชั้นเนี่ยอายุยาวนานเป็นหมื่นปีโลกมนุษย์ เป็นแสนปีโลกมนุษย์ก็มี นะ เป็นล้านปีโลกมนุษย์ก็มี ถึงบอกว่าถ้าท่านเกิดเป็นมนุษย์นะครับ ถ้าท่านใช้ร่างกายนะ ความเหน็ดเหนื่อย ความเหนื่อยยากในโลกมนุษย์ไปในการทำคุณงามความดี นะ ในการเสียสละ ทาน ศีล สมาธิปัญญา ความเหนื่อยยากในโลกมนุษย์ของท่านเนี่ย นะ ถ้าโชคชนิดหนึ่งก็คือท่านเจริญอริยมรรคแปดแล้วท่านสามารถบรรลุธรรมได้ ได้ดวงตาเห็นธรรมปิดกำเนิดอบายนรกได้ นะครับ โชคชนิดสองคือสั่งสมเสบียงบุญ ทานศีลสมาธิปัญญา ถ้าท่านยังไม่สิ้นเชื้อการเกิดนะ ยังมีอวิชชาอยู่ ถ้าท่านยังรู้ว่าท่านต้องเกิดอีก ท่านก็ไปเกิดในสุคติภพสุคติภูมิ โดยเฉพาะช่วงกลียุคนะ ช่วงมิคสัญญียุคก็ยังมาเกิดในโลกมนุษย์ เกิดมาก็ตายฟรี ก็อธิษฐานจิตเลยว่าไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง ที่ท่านสั่งสมบุญกุศลไปถึง แต่ที่สำคัญคือโชคชั้นที่สามคืออยู่ในปัจจุบันให้มีความสุขให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าฝืนตัวเองทรมานตัวเองเพื่อจะทำความดีไปสวรรค์นะ แต่ว่าความสุขปัจจุบันหาไม่ได้เลย ความทุกข์ปัจจุบันนี้ไม่ลดละเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ บางคนทำบุญกุศลเกินกำลังเกินตัวไป รอสวรรค์ชาติหน้าก็ผิด ต้องรู้จักสวรรค์ในโลกมนุษย์ก่อนนะ ดับทุกข์ในใจตัวเองให้ได้ก่อนนะ ฝึกจิตให้ไปสวรรค์ให้เป็นก่อน นะ ยิ้มได้ด้วยบุญกุศลที่ทำไป ทานศีลสมาธิปัญญา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เหนื่อยยากในโลกมนุษย์ไม่นานหรอกครับนะ ร้อยปี นะ ขยันทำความดีไป เหนื่อยยากนะครับ นะ เหน็ดเหนื่อย ทำ ทำการงานอะไรก็ทำไป เหนื่อยยากใน ในโลกมนุษย์นี่ไม่นาน แล้วค่อยไปสุขสบายในสวรรค์เนี่ยแสนนานเลยนะ อยู่กันเป็น หมื่นปีแสนปีอ่ะ นะ สำหรับผู้ที่จะหลบในช่วงของมิคสัญญี นะครับ นะ ก็รอพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะครับ ผมจึงได้ทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อธิบายให้ฟังว่าชีวิตนี้น้อยหนัก แต่สำคัญนักใช้คุ้มค่าอย่ามัวแต่โทษนู่นนี่นั่น คืออย่าไปมัวเสียเวลานะครับ เพ่งโทษต่อสังคมต่อโลกนี้เยอะเกินไป ต้องบอกว่ายุคนี้ศีลธรรมเสื่อมจริงไหมจริงนะข่าวสารก็เป็นเช่นนั้น แต่ยังไม่ใช่เป็นยุคที่ ที่เลวร้ายที่สุด ยุคที่เลวร้ายที่สุดก็คือยุคปลายพุทธศาสนา ก็คงอีก สองพัน กว่าปีข้างหน้า มันชีวิตนี้น้อยนักสำคัญนักก็คือให้เห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์ยุคนี้พระพุทธศาสนานี่สำคัญมากเลย ให้รีบเก็บเกี่ยวสั่งสมบุญกุศลซะ นะ จงใช้เวลานะรีบทำกับสิ่งไหนที่ใช่ อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ คืออย่าเสียเวลาไปทำบาปอกุศล จงเสียเวลาความเหน็ดเหนื่อยไปในการสร้างบุญกุศล ทานศีลสมาธิปัญญา นะครับ ให้สั่งสมไว้นะ แล้วก็บุญกุศลถึงเนี่ยนะก็ตั้ง อธิษฐานจิตอะนะไปเกิดในสวรรค์นะไม่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ในช่วงปลายพุทธศาสนาในช่วงกลียุคมิคสัญญียุค จงใช้เวลาที่มีอยู่ใช่ไหมร่วมกับกัลยาณมิตรหรือมิตรแท้อย่าเสียเวลาแม้เล็กน้อยไปกับศัตรูหรือมิตรเทียม ผมบอกแล้วมนุษย์เนี่ยอายุมันสั้นนะครับแค่ร้อยปีเองนะ เนี่ยผมก็คิดว่าตัวเองนะอยู่ได้สามสิบปีเนี่ยสามสิบปีนี้ผมหวงแหนมากในการทำความดียอมเหน็ดเหนื่อย นะทำคลิปทุกวันนะพูดทุกวันนะยอมเหน็ดเหนื่อย นะครับยอมเสียสละเงินทองอะไรต่างๆทำความดีนะครับนะ แต่ทำความดีนั้นก็ต้องอยู่บนความพอดีด้วยนะจงมีความสุขกับปัจจุบันวันนี้และทุกวันกับลมหายใจเข้าออก หากเจอทุกข์ให้รีบดับทุกข์ทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่ง นั่นคือเราโชคดีไงครับมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าอริยสัจสี่เรื่องของอริยมรรคมีองค์แปดประการ ให้รีบขวนขวายภาวนานะฮะนี่คือข้อดีของมนุษย์ที่ท่านมาเกิดแม้อายุสั้นร้อยปีแต่โชคดีกว่าเทพเทวดาว่าเทพเทวดาเขาสุขสบายเขาไม่เห็นทุกข์เขาก็ไม่สนใจอริยสัจสี่เท่ามนุษย์นั่นเอง นะแล้วเราก็ดับทุกข์ที่ปัจจุบันให้เป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราดับทุกข์ปัจจุบันเป็นนะ ที่ผมบอกโชคสามชั้นแล้วเนี่ย นะโชคชนิดหนึ่งก็คือดับทุกข์ปัจจุบันเป็นยิ่งใครบรรลุธรรมได้ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันโอ้โชคดี สั่งสมเสบียงบุญกุศลไปเกิดในสวรรค์ นะครับแล้วก็ดับทุกข์ที่ปัจจุบันเป็น หากชาติหน้ามีอยู่จริงอ่ะเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความทุกข์น้อยและมีความสุขต่อไปต่อไปแล้วก็อยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรคือมิตรแท้ในชาติหน้านั้นอย่างแน่นอน เขาบอกทุกอย่างมันเริ่มจากชาตินี้แหละ การที่ไปคาดหวังชาติหน้าโดยที่ไม่ทำชาตินี้เนี่ยเราก็เป็นการคาดหวังลมๆแล้งๆถ้าเราทำชาติที่ปัจจุบันเป็นเลยนะครับมีความสุขอยู่ที่เป็นที่ปัจจุบัน นะครับดับทุกข์เป็นที่ปัจจุบันนะครับรู้ว่าสวรรค์นี่เป็นยังไงลักษณะยังไงเนี่ย เราก็รอหวังชาติหน้าได้ นะโดยที่ชาติปัจจุบันนี้เป็นอยู่ก่อนแล้ว แล้วถ้าเกิดเรามองเห็นนะไม่อยากทุกข์ตลอดกาลเพราะว่าเห็นการเกิดเป็นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาเกิดมาก็ต้องแก่เจ็บตายวนเวียนนะถ้าไม่อยากทุกข์ตลอดกาลก็ทำนิโรธนิพพานให้แจ้งก็ไม่ต้องเกิดอีกตลอดไป นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าเหนื่อยยากในโลกมนุษย์ไม่นานนะ อย่างมากก็ร้อยปี อย่างผมนี่ถ้าดูเวลาแล้วก็ไม่เกิน สามสิบ ปีมั้งนะ ก็ต้องลาจากโลกมนุษย์นี้ไปละนะ ถ้าโชคดีอายุถึงร้อยปีก็นะ มีเวลาไม่ถึง เอ่อ ห้าสิบ ปีละ ใช่ไหมฮะ ก็ผ่าน เอ่อ ครึ่งหนึ่งของชีวิตคนมาละ มันเหนื่อยยากในโลกไม่นานนะครับ แล้วสุขสบายในสวรรค์แสนนาน นะ ลองค้นหาคำตอบในใจตัวเอง สำรวจจิตใจตัวเองนะครับ ว่าเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาเนี่ยได้โชคสามชั้นแล้วหรือยัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ